สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พรานคอง มาสิดปลาตะเพียนครับผม มาสิดปลาตะเพียนบ่กินสุ่มครับ น้ำไหลครับผมบ่กินสุ่มเลย สุ่มงาขาวๆครับผม อยู่น้ำน้ำ น้ำไหลครับ น้ำไหลปลาบ่กินสุ่ม บ่ได้มาซิดโดนแล้วครับตั้งแต่น้ำขึ้นมา ก็เลยว่าจะมาลองมัดเบิ่งครับผม มาลองมัดกับบ่กินครับผมมื้อนั้นน้ำขึ้นมาหัวแรก ไปซีทั้งไตกินครับ แต่ว่าเป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้บ่ได้มัดเบิ่งก็เลยมามัดเบิ่งครับบ่กินครับผม บ่กินครับบ่ทันได้ได้ จักโตครับผม นี่ วันนี้ผมก็เลย มาเห็นแม่มิ่มครับผม ลงกินดินโป่งครับ นี่ กินดินกินนี่ข้าง น้ำ บ่ได้กินน้ำเลยครับ ค่อนข้างจะมากินดินเข้มดินหยังสินะ ข้างน้ำ เห็นบินหลายครับผม เห็นบินขามหัวผมไปครับ เห็นบินขาม ขาม ไอ้นี่เลี้ยวเลี้ยวลงไปในป่านี่ครับ บินขามเลี้ยวลงไปในป่านี่ พี่น้อง ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม ว่าสิพ้อบ่ พอดีขันเห็นลักษณะสิอยู่บ่ไกลดอกครับ ลงมามาตอมแล้วก็เห็นมันบินขามไปนี่ ขามไปนี่ครับผม น่าจะอยู่บ่ไกลครับผมนิ่มห้างนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ไป ข้างที่จะฮ้อนพี่น้องพอดีก็ว่างหลุมเขาไว้ สามสี่หลุมทั้งไตครับ แต่ว่าสิได้วานบ่คนได้ยินแต่เสียงคนเล่นน้ำครับผม ยัดหลุมเขา ติดปลาตะเพียนก็บ่กิน ฟาดข้องมื้อนี้ ไปไปเบิ่งมีมครับผม ว่าจะพ้อบ่ ผมเห็นมันบินบินเข้าไปนี่ครับนี่บินลงบินลงไปนี่ครับน่าจะอยู่บ่ไกลนะครับ มันบินมันบินตัดขึ้นมานี่ครับผม ไปพุ่นครับผม ตัดขึ้นมาแล้วโค้งลงครับผม น่าจะอยู่บ่ไกลครับมีห้างนี่ไปพี่น้อง เห็นมันลงนี่แหละครับ อาจจะอยู่ในอุ้มนี่แหละ อึ๊บ อึ๊บพรานคองก็บ่ได้เอาหยังมาดอกครับกรรไกรตัดกิ่งเอามาอยู่แต่ว่าเอ๊ะ โอ้น้ำ แต่ว่าไฟแช็กบ่ได้เอามาครับผม ใส่เนาะมีมั่งนี่เนาะ เห็นเห็นตัวหลายเอ้ยเห็นตัวหลายครับผม แต่ว่าน่าจะอยู่บ่ไกลครับผมเห็นมันบินลงมานี่แล้วนี่ น่าจะอยู่บ่ไกลครับเพราะนี่มันโค้งมันโค้งขึ้นโค้งขึ้นปุ๊บมันลงแวลงเลยครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งกันครับ น่าจะอยู่บ่ไกลนะ บ่เห็นเลยพี่น้อง บ่เห็นเลยครับ บินลงอยู่ไกลนี่ไหม ใส่น้อพี่น้อง บ่เห็นนะครับผม ยิ้มมั่งนี่ว่าน่าจะอยู่ไกลนะพี่น้อง ปกติบินปุ๊บเจิดลง หายอยู่แถวๆนี้นะ แต่ว่าแม่มิ่มหลายครับผมบินโซนซานเลยครับ แม่มิ่มค่อนข้างจะหลายครับผม โอ้นี่พี่น้อง เห็นแล้วครับผม เออ จะเป็นนิ่มห้างครับผม นี่ครับผม เห็นแล้วครับ ว่ามันอยู่บ่ไกลมันอยู่ลึกเติบอยู่ครับ <laughs> เห็นมันบินโค้งมา ว่ามันอยู่ไกลว่าแม่นอยู่ลึกเติบอยู่ครับ นี่พี่น้อง ค่อนข้างที่จะห่างครับผม ค่อนข้างที่จะห่าง ก็เป็นห้างใหญ่ครับห้างใหญ่ เห็นแม่มิ้มมันลงไปกินดินโป่งครับผม เสียดายเนาะพี่น้องเขตนี้ผมพรานคองบ่ได้ขึ้นมาหาครับผมเขตนี้ พอดี เลือกอะจอดไว้อยู่นี่ครับแต่ว่าหากินอยู่อยู่แถวนี้แต่ว่าบ่บ่เคยได้ขึ้นมาจากเทียครับผม ฤดูการตีมิ้มบางหันผมก็ไปตีทางอื่นครับผมบ่ได้ตีเขตนี้จักเทียครับผม ก็บ่เคยได้หา ค่อนข้างจะเป็นมิมห้างครับผม อืม มิมห้างพี่น้องแต่หัวน้ำหวานใหญ่อยู่ครับแต่ว่า ถอดแน่แล้วล่ะ ถอดแน่แล้วครับผม อู้ห้างบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้เสียดาย แต่ค่อนข้างน่าจะมี แน่เบิ่งน่าจะมีหลายห้างอยู่เลยพี่น้อง ว่าแม่นี่มันตอมหลายโพด พอเห็นมันแวะแวะเขามาพี่ โค้งโค้งลงเลย โค้งลงเลยแต่ว่าผมหาอยู่เขตๆใกล้ๆบางหันบ่เห็นครับผม ย่างเขามาลึกเติบจึงค่อยเห็นครับผมนี่ มันน่าจะมีหลายห้างอยู่เลยผมว่า ป่านนี้พรานคองบ่เคยดูจักเที่ยครับผม โอ้ เรื่องอะโตมันแวใกล้ๆนี่นะ อยู่ตรงไหน มันบินแล้วมันก็ขึ้นพอขึ้นปุ๊บมันลงเลยไหมครับมันลงเลยใกล้ๆเลยไหม โอ้มันก็เป็นตามีอยู่ดอกครับผมอุ้มมัน ตก ดีเป็นเด้อลืมหอยอหย่างนี้ ไม่ต้องหอยอยู่แท้ โอ้นั่นดีอีกห้างหนึ่งพี่น้อง นี่ครับข้างฟังมูลครับนี่ นี่มูลอยู่นี่ครับผม พอบินขึ้นทางพุ่นมันมันแวลงเลยครับมันแวลงใส่มันแวลงคือยังบ่ไกล แต่ว่าห้างนั้นมันอยู่ลึกครับผมห้างนั้นมันอยู่ลึก ห้างห้างนี่ครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่พี่น้องบ่ค่อยใหญ่ครับผมแต่ว่าหัวน้ำหวานอูบครับผมห้างนี้ บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมแต่หัวน้ำหวานอูบอูบครับผม ฮะ ผมว่าอยู่มัน <laughs> มันขึ้นปุ๊บมันลงเลยไหม มันขึ้นปุ๊บมันแวลงเลยครับผม สองห้างครับพี่น้อง แต่ตัวนั้นจะเป็นมิมห้างครับผม ตัวนั้นเป็นมิมห้างตัวนี้จะบ่ห้างครับผมตัวนี้ ตัวนี้พอได้กินอยู่ ช่วงนี้พรานคองบ่ค่อยได้ตีครับผม เป็นมิมเดือน เดือนหกแล้วเข้าหน้าฝนแล้วครับมิมเข้าหน้าฝนช่วงนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ละ มิมถอดหัวน้ำแน่ มิมเก่าแน่ห่างเลยครับช่วงหลายส่วนหลายจะเป็นมิมเก่าเลยจะห่างเลยบ่มีคนมาพอเดียวครับผม ช่วงช่วงนี้จะบ่ค่อยมีหัวน้ำเสี่ยงครับผมคันเห็นแต่ละหั่งก็บ่ค่อยคุ้มครับผมบางเทีย มันบ่คือเดือนสี่เดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านี่หัวน้ำหวานจะแน่นครับผม แน่นเวลาเขาพอจังซี่ก็บ่ค่อยจะพลาดครับผมหัวน้ำหวาน ช่วงนี้จะเป็นมิม จะอพยพแน่ละครับผม จะบางแน่แล้ว ช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนมิมก็จะอพยพมาอยู่ครับผมแต่กันเป็นช่วงหน้าฝนมิมก็จะอพยพไปอยู่หม่องอื่นครับผมเพราะว่ามิมมันมักความร้อน อากาศร้อน ที่นี่มาช่วงหน้าฝนมันก็เป็นหัวน้ำหวานเนี่ยบ่ค่อยดีครับผม นี่มูลครับผมอยู่บ่ไกลครับผม นี่ มันกินดินอยู่นั่นครับผมนั่น พอมันขึ้นมันขึ้นทางพุ่นก่อนครับมันขึ้นทางพุ่นแวะมันแวะเข้าไปผีเลยครับ มันบ่ได้ขึ้นทางผี อุ้ยโอ้ยเนาะรองเท้าตกไปพุ่น หน้าป่าแล้วครับผม <laughs> ไปพี่น้อง เอาสามีแล้วครับผมคลิปนี้ พรานคองมื้อนี้มาซิดปลาตะเพียนครับบ่ได้บ่ได้ทกครับผม ไปสิรอเบิ่งอีกจักหน่อยว่ามันกินสุ่มบ่ นี่ครับผมน้ำมันไหลครับผม นี่สุ่มพรานคองครับผม นี่ สุ่มพรานคองครับ ถ้าเกิดปลาเขากินเนี่ย สุ่มมันจะดินครับผมปุ๊กตักปุ๊กปักปุ๊กปักครับผมแล้วนะเขาเอา เบ็ดโยนโยนครับผม นี่ จะเป็นค่อนข้างโอ้ห้างหันบินหอดผ่านผ่านหนากล้องครับผม <laughs> เอา สามีแล้วครับพี่น้อง พรานคองมื้อนี้ก็ มาสิปลาตะเพียนกับบ่ได้ปลาตะเพียนครับผมแต่ว่ามันยางรอเบิ่งมิมเห็นสองห้างครับผมเห็นสองห้าง เดี๋ยว มื้อหน้าหาเอาไว้ถ้าได้กินครับผมนี่ เอาไว้ได้กิน เดี๋ยวพรานขอไปเก็บรองเท้าก่อน บ่แม่นรองเท้าเดินป่าครับผมรองเท้าย่างใส่บาตรอยู่ในบ้านครับผม เอาสมีแล้วครับ สวัสดีครับฝากช่อง YouTube ด้วยครับเด้อพรานคองหากินพอกำกาครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆครับผมวิธีการพรานคองหาอยู่หากินครับผม หาปลาตะเพียนบานแหหามิ่มครับผม แต่ช่วงนี้จะเป็น ช่วงหาปลาฤดูการหาปลาเนี่ยครับผม เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ฝากกด ซับสไครบ์ ไว้เนี่ยครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เราจะได้เบิ่งคลิปพรานคองเรื่อยๆครับผม เอาสำนี้นะครับสวัสดีครับ